ชนเริ่มทยอยเข้ามา ผมทราบว่าวันพรุ่งนี้ ร้านอาหารบางร้านก็จะปิด ร้านทำผมบางร้านก็จะปิด เพื่อเจ้าของร้านและคนงานก็จะมากัน น่ารักมากครับ
น่ารักมากครับ
พี่น้องครับ
พี่น้องครับ
ไม่กี่วันนี้เป็นช่วงที่เราจะเสียสละ เราถือว่าเรามาร่วมทำบุญ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเราดีกว่า ถ้าประเทศเจริญ
ถ้าประเทศเจริญ
ประเทศมีความเป็นธรรม พี่น้องมีความสุข พระเจ้าอยู่หัวจะมีความสุขมาก วันนี้ขอร้องว่า อย่ามาพูดว่า รอก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะแก้รัฐธรรมนูญ และจะเอาคนกลางมาแก้รัฐธรรมนูญ คนกลางรับผิดชอบต่อประชาชนหรือเปล่า ใครก็ตาม ที่จะเข้ามาตัดสินใจทางการเมือง ต้องรับผิดชอบโดยตรงต่อประชาชนใช่ไหมครับ ระบบเขาดีอยู่แล้ว พยายามจะบิด พยายามจะดึง พี่น้องครับวันนี้ต้องยอมอดทนเจ็บปวด แล้วเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่ให้มีการปฏิวัติอีกแล้ว พอแล้ว ท่านพลเอกเปรมก็88 สิงหาคมนี้แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีปฏิวัติ ถ้าปฏิวัติเมื่อไหร่ ประชาชนชาวเสื้อแดงโดยเฉพาะ จะนำลุกฮือก่อนเพื่อน มันไม่หมูเหมือนแค่เอารถถังไปลึดยึดสถานีโทรทัศน์อีกแล้ว
มันไม่หมู
พี่น้องครับ อดทนไม่กี่วันเพื่ออนาคตอันรุ่งเรืองของเรา อะไรจะเกิดขึ้น
อะไรจะเกิดขึ้น
ถ้ามีประชาธิปไตยที่แท้จริง พี่น้องจะเห็นความมีเสรีภาพของประชาชน เสรีภาพที่มีกติกากำหนดชัดเจน ไม่ใช่กติกาเลือกใช้ตัวอภิสิทธิชน เป็นกติกาที่เปิดเผยชัดเจนว่าเรามีเสรีภาพอะไรบ้าง เพื่อให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ลูกตาสีตาสาตาอินตานา ลูกนายพล ลูกรัฐมนตรีมีศักดิ์ศรีเท่ากัน ความเสมอภาคทางสังคมต้องเกิด
ความเสมอ
ความเป็นธรรมต้องเกิด ทุกคนอยู่ใต้กฎหมายเดียวกันหมด ศาลก็ไม่ต้องเขียนกฎหมายเอง
ศาลก็ไม่ต้องเขียนกฎหมายเอง
เพราะคนเขียนกฎหมายคือสภา
เพราะคนเขียนกฎหมายคือสภา
พี่น้องครับ แล้วท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยอย่างรวดเร็วมาก ผมกล้ายืนยันว่า
ผมกล้ายืนยันว่า
ภายใน 5-6 ปี ท่านจะเห็นสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนหมดในประเทศไทย ท่านจะเห็นคนไทยมีงานทำทั้งหมด
ท่านจะเห็นคนไทยมีงานทำทั้งหมด
งานที่
งาน
คนไทยไม่ทำ ประเทศเพื่อนบ้านมาทำ แต่งานที่คนไทยอยากทำคนไทยมีให้ทำหมด ผมมองศักยภาพประเทศไทยครับ
ผมมองศักยภาพประเทศไทย
สามารถจ้างงานได้อีกเยอะ คนไทยวันนี้ไม่พอทำงาน ไม่ใช่ปล่อยให้คนไทยตกงานเป็นล้านแบบนี้ พี่น้องครับนั่งรถไปทำงานทิ้งวันละ3 ชั่วโมงกับ3 ชั่วโมง ไม่มีแล้วต่อไปนี้ รถไฟฟ้าเต็มเมือง ชาวบ้านทำนา
บ้านทำนา
มีชลประทานแค่ 25% พี่น้องรู้ไหมว่าพื้นที่ที่มีชลประทานเนี่ย มีรายได้มากกว่าที่ไม่มีชลประทานถึง3 เท่า เพราะฉะนั้นต้องขยายพื้นที่ชลประทานโดยด่วน ทำได้อยู่แล้วถ้าเป็นประชาธิปไตย ไม่ต้องมีใครมาดึงนั่นดึงนี่ ไม่ต้องเอางบไปซื้ออาวุธ อาวุธซื้อเท่าที่จำเป็น ลูกหลานต้องเรียนหนังสือหอบนี่คอมพิวเตอร์ไปโรงเรียนทุกคน พี่น้องครับ มันต้องพัฒนาประเทศโดยด่วน ถามว่าประเทศไทยเนรมิตได้ไหม ผมบอกได้เลยว่าเนรมิตง่ายมาก ต้องให้เมืองทุกเมือง
ต้องให้เมืองทุกเมือง
มีความเบ็ดเสร็จในตัวเอง ไม่ต้องเดินทางไกล ถามว่าตรงนี้สร้างได้ไหม ง่ายมาก เงินเยอะไปหมดพี่น้องครับ วันนี้เงินก็หาที่ลง แต่เขาชอบประเทศไทยมาก ประเทศไทยเป็นประเทศที่คนไทยน่ารัก สวยงาม อาหารอร่อย คนอยากไปอยู่คนอยากไปทำงาน แต่เขามองว่าเมื่อไหร่จะเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง เดี๋ยวก็ปฏิวัติเดี๋ยวก็ปฏิวัติ ปฏิวัติแล้วใครรวย ก็นายพลไม่กี่คนรวย คนทั้งประเทศจน พี่น้องครับ ต่อไปนี้ เราจะเข้าสู่ ยุคของประชาธิ